สวัสดีครับผม ผมอาจารย์กิติภูมิตักศิลานะครับ หรือในนามฉายาหมอดูหน้าโหดนะครับผม วันนี้ก็จะมาโปรโมทเรื่องสถาบันตักศิลาโหราของเรา และมูลนิธิตักศิลานะครับ เป็นจุดศูนย์รวมด้านการสื่อสาร ในด้านการศาสตร์ต่างๆ นานานะครับที่เช่นโหราศาสตร์ไทย เจ็ดตัวเก้าฐานมีแล้วก็จะมีไพ่ทาโร่ มีพระลักษณ์หน้าทอง มีงานพิธีกรรมต่างๆ นานา แล้วก็มีการทำใบสงใบสี มีการเย็บ มีการนวดด้วยน้ำมัน มีการถักธงถักเชือกและหลากหลายอาจารย์ แล้วก็มีทำเศียร นะครับ ท่านใดที่ติดตาม อยากจะ สนใจด้านศาสตร์อะไรก็ ติดต่อมาเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ว่าช่วงนี้มีคอร์สมีศาสตร์ไหนที่จะเปิดนะครับผม ให้ท่านได้เลือกได้ค้นหา นะครับ เอาเป็นรายได้อาชีพเสริมในด้านการศาสตร์การดูดวงเป็นหรือการพยากรณ์นะครับผม วันนี้มาเข้าเรื่องกันในศาสตร์ราหูพารวยเช่นเคยนะครับ มี4ดวงดาวเช่นเคยในวันอังคารที่3พฤศจิกายนนี้นะครับ ดวงดาวดวงแรกก็คือดาวพระเกตนะครับ คือเลข9นะครับ ดาวแห่ง จิตวิญญาณนะครับ ดาวแห่งงานพิธีงานมงคลต่างๆ นานาครับ อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวอาทิตย์ก็คือดาวแห่งชื่อเสียง เกียรติยศชื่อเสียงดาวแห่งความเป็นผู้นำนะครับ มาตามต่อกันก็คือดาวพฤหัสบดี ดาวแห่งมันสมองหรือการเรียนรู้หรือดาวแห่งครูบาอาจารย์ อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพุธเลข4ก็คือดาวแห่งการลงทุนหรือดาวแห่งคำพูดการเจรจานะครับ จับ4ดวงดาวดวงนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ แล้วก็จะจับ2ตัว3ตัวหรือจับตัวเดียวสุดแต่ ท่านจะถนัดนะครับ ผมจะมีลิงก์ไลน์กลุ่มเอาไว้นะครับ มีการวางตัวเลขแบบนี้ มีการจับคู่แต่ละคู่นะครับ ให้ท่านได้เลือกได้ ค้นหาหรือ3ตัวก็มีนะครับ แล้วก็มีหลากหลายอาจารย์ มีการวางตัวเลขทุกๆวัน ย้ำมีการวางตัวเลขทุกๆวัน โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น บอกว่ามาจากศาสตร์ราหูพารวยนะครับ แอดไลน์ส่วนตัวผมได้นะครับ 063 629 7451 นะครับ แล้วก็ไลน์กลุ่มนะครับ แล้วก็จะมีเบอร์โทรอยู่ ของสถาบันบอกว่ามาจากศาสตร์ราหูพารวย ขอเข้าไลน์ขอเข้ากลุ่มนะครับ ย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ครับ ลองเสี่ยงโชคกันดูว่าผมพูดจริง หรือเปล่าว่าการจับดาวในอากาศให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวได้จริงหรือเปล่านะครับ มาพิสูจน์กับผมดูได้นะครับผม นะครับ วันนี้ก็ผมก็ขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่โชคดีมั่งมีสีสุขกันทุกๆคนนะครับผมสวัสดีครับผม